กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
คือมีข้อสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีคำสอนว่าไม่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ทุกวันนี้ กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่นักฆ่าทางตรง แต่เราก็คือผู้จ้างวานฆ่า ถ้าอย่างนี้ จะมีบาปกรรมหรือไม่คะ
ไม่มีหรอก เพราะว่า พระเจ้า บัญญัติเรื่องการฉันเนื้อ3ประการ ถ้าได้เห็นได้ยิน ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเราเนี่ยไม่ควรทาน ถ้าทานถ้าภิกษุเนี่ยจะปรับอาบัติทุกกฎ <coughs> แต่ถ้า ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา ก็ทานได้ตามปกติ <coughs> เวลาเขาฆ่าสัตว์เขาไม่ได้ฆ่าเพื่อในกอ ในขอ การเกิดขึ้นมาของโยมไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วทำให้สัตว์ล้มตาย สำคัญคือโยมรักษาศีลห้าอย่าฆ่าสัตว์ คนบอกไม่กินเนื้อสัตว์ตบยุงตบไหมฆ่ามดฆ่าไหมฆ่า นะฆ่าแมลงฆ่าไหมฆ่า เนี่ยเพราะไม่รักษาศีลข้อที่หนึ่งคือฆ่าสัตว์ ต้องรักษาศีลข้อที่หนึ่งคืออย่าฆ่าสัตว์ แต่ละคนไม่ฆ่าสัตว์นะทุกอย่างเรียบร้อยเอง นะ ส่วนใครยังฆ่าอยู่ก็เรื่องของเขา นะ ส่วนการกินนั้น ก็คือไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา โยมไปซื้อเนื้อเนี่ยนะถามแม่ค้าสิ ฆ่าเพื่อฉันหรือเปล่าเนี่ย นะ ก็ไม่รู้ ก็ซื้อมารับมาไอ้คนฆ่าก็ไม่ได้เชือดเพื่อนายก่อนายขอนายขอ ใช่ไหม เราอยู่ในสังคมเนี่ย เราเอาตัวรอดไป นะไม่ต้องไปกังวลมันทั้งสังคม เดินออกจากป่าเนี่ยไม่ต้องตัดต้นไม้ทั้งป่านะโยมนะตัดต้นไม้เฉพาะทางที่โยมขวางหน้าโยม นะเลาะมันทั้งป่าเลยไหมเอาให้มันดีที่สุดเตียนเลยแล้วค่อยออกจากป่าไม่ต้องขนาดนั้นนะ <coughs> เอาตัวรอดพอ นะ มันเป็นคำขอของพระเทวทัต พระเทวทัตบอกวางแผนไว้แล้ว ขอคำขอ5ประการเนี้ยพระเจ้าไม่ให้แน่นอน นะ มันดูว่าเคร่งไง พระเทวทัตขอว่า ห้ามภิกษุฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิต ใครฉันปลาและเนื้อมีโทษพระเจ้าไม่อนุญาต ให้ภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิตเข้าบ้านเรือนมีโทษไม่อนุญาต ภิกษุต้องอยู่โคนไม้ตลอดชีวิต นะเข้าที่มุงบังมีโทษไม่อนุญาตนะ ภิกษุต้องใช้ผ้าบังสกุลตลอดชีวิตนะผ้าห่อศพผ้าที่เขาทิ้งแล้ว รับข้าบดีจีวรมีโทษไม่อนุญาต นะพระเทวทัตดีใจเลยเสร็จเราสบายแล้วไปประกาศกลางกรุงราชคฤห์เลย สัมมาสัมพุทธเจ้าเวียนไปสู่ความมักมากแล้วเห็นไหมดูคำขอเขาแต่ละอย่างเนี่ยนะ ดีๆทั้งนั้นเลยเคร่งครัดนะ ละความโลภโกรธหลงเนี่ยนะ คนเมืองราชคฤห์ก็เห็นด้วยจำนวนมาก เฮไปทางพระเทวทัตพระจำนวนมากก็เฮไปทางพระเทวทัตนะ นี่เป็นร้อยเหมือนกันนะเห็นนะดูพระเทวทัตเนี่ย เรากำลังมีความเห็นเข้าไปเข้าไปกับพระเทวทัตเนี่ยนะ ไม่เยอะขนาดนั้น การเข้าสู่มรรคผลนิพพานไม่ได้ต้องการความยุ่งยากขนาดนั้น ต้องไม่เป็นผู้เลี้ยงยาก พระต้องตามมีตามได้ไม่ใช่บิณฑบาตปุ๊บนะโยมมีเนื้อว่ะมีเนื้อไม่กินงั้นไม่ต้องกินนะพระคุณเจ้าไม่ต้องกิน นะอดตายไป นะเลือกมากนะ เราเข้าถึงอาชีพขอทานโยมเราจะไปเลือกอะไร นะ โยมเคยเห็นขอทานบังคับโยมไหม นะ เราจะให้เงินเดี๋ยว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  กี่บาทนะ <laughs> จะมาบังคับโยมได้ยังไง นะ เพราะนั้นไม่ได้นะ นั้นเราใช้ชีวิตตามมีตามได้โยม เราจะไปเดินบิณฑบาตเราเลือกไม่ได้เขาให้อะไรก็ให้รับมารับมากินเพื่ออะไร นะ การขบฉันเนี่ยพุทธเจ้าสอนเลยไม่ได้ฉันเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง ฉันเพียงเพื่อให้ร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้ นะแค่นั้นเอง นั้นถ้าโยมไปคำนึงเรื่องกินวุ่นวายกับเรื่องกินมากอย่างนี้ มันก็ยากนะ ไม่ต้องหลุดพ้นแล้ว มัวแต่มาคิดเรื่องนี้เรื่องเดียว แล้วโยมก็ต้องวนไปเรื่องอย่างอื่นด้วยนะ รองเท้าหนังเข็มขัดกระเป๋า เบาะรถยนต์เบาะนั่งโซฟาสบู่ไขมันสัตว์จิปาถะ นะ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เต็มไปหมดเลย โยมจะเริ่มใช้ชีวิตบนโลกยากขึ้นแล้วนะ สงสัยต้องไปอยู่ป่า <laughs> เพราะอะไรก็รู้สึกจะเบียดเบียนสัตว์ไปหมดเลย ใช่ไหม นั้นเขาไม่ได้ฆ่าเพื่อแล้วก็ขายตามร้านตลาดอยู่แล้วนะเรา มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้ นะ สำคัญคือศีลห้าโยมรักษาให้ดีแล้วกัน เห็นคนไม่กินเนื้อสัตว์ศีลห้ารักษาดีไหม เผลอๆไม่รักษาศีลห้านะ ฆ่าสัตว์ก็ยังฆ่าอยู่โอ้แต่ฉันไม่ฉันเนื้อนะ <laughs> นั่นเรื่องฉันเจไม่ฉันเนื้อนี่พระเจ้าไม่ได้บัญญัติเลยไม่ต้องไปสนใจ นะ ก็เดินตามพระศาสดาถ้าเชื่อมั่นว่าพระเจ้าเนี่ยนำพาเราไปสู่นิพพานได้ นะ เราวางความเห็นของคนอื่นซะแล้วก็เดินตามพระเจ้า นะ นี่แหละศรัทธาที่หยั่งลงมั่นหรือไม่หยั่งลงมั่นในองค์พระพุทธเจ้านะ คนที่เป็นอริยบุคคลเขาจะไม่เชื่อว่าพระเจ้าบัญญัติผิด นะ โยมเดินตามคนข้างหน้าไปเนี่ย ถ้าคนข้างหน้าก้าวเท้าลงไปในขี้เลนโยมจะก้าวไหม ก้าวไหม ไม่ก้าวโยมจะหลบใช่ไหม แต่ถ้าพระอริยบุคคล เขาเดินตามพระเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าก้าวเท้าลงในขี้เลนเขาจะก้าวไหม ก้าว พระเจ้าบอกกับพระภัททลิ นะภัททลิเนี่ยไม่เชื่อพระพุทธเจ้า พระเจ้ากำลังจะบัญญัติให้ภิกษุฉันมื้อเดียว <coughs> จาก3มื้อ แต่ก่อนเนี่ยพระฉัน3มื้อบิณฑบาต3เวลา ครั้งแรกงดมื้ออะไรก่อน มื้อกลางวัน นะประชุมครั้งที่2สั่งงดมื้อเย็น เหลือเช้ามื้อเดียว นะ ภัททลิบอกข้าพงทำไม่ได้ พระเจ้าบอกงานภัททลิเก็บอาหารตอนเช้าไปฉันตอนสาย ข้าพงก็ยังทำไม่ได้ พระเจ้าก็เลยลุกหนีไป นะ ภิกษุทั้งหลายก็เลยบอกกล้าดีไงไปคัดง้างคำพระศาสดา ก็เลยไปขอขมาพระเจ้าพระเจ้าก็เลยถามว่าภัททลิเธอเป็นอริยบุคคล บ้างหรือเปล่าโสดาสกิทาคานาคาพระหลานบอกไม่ได้เป็น เธอรู้ไหมอริยบุคคลเนี่ย โสดาสกิทาคานาคาพระหลาน แม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนเขาก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัยเขาจะไม่เชื่อว่าผู้เจ้าก้าวผิด ผู้เจ้าบัญญัติอย่างไรเขาจะฟังอย่างนั้นบัญญัติอย่างไรเขาจะฟังอย่างนั้น นี้คือความเลื่อมใสที่เรียกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน นะ เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่น นะ